สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Yugioh Master ด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะเป็นพาเล่น deck Labyrinth Labyrinth นะ เป็น event monster type ครับ คือ event ที่มันจะใส่ได้แค่เทพกับมาร ตอนแรกดูเหมือนจะดีนะครับ แต่พอไปเล่นจริงเนี่ยค่อนข้างย่ำแย่เลย event นี้ก็มันเจออยู่แค่ สอง deck หลักๆเลย เจอเป็น Declarer กับ labrynth ที่เหลือก็เป็นพวก deck พยาบาลยิง life ครับป่าปลาย เป็น deck กับยิง life แบบน่าเกลียดน่าเกลียดนะ ที่เหลือก็มีพวก Dark World พวก ดี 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 ครับป่าปลาย แต่ว่าเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับจะเจอแต่ labrynth นะ ซึ่งทำให้มันค่อนข้างน่าเบื่อมากๆเลย ก็ถ้าเป็นไม่ได้ก็รีบๆเล่นให้มันจบๆไปครับ จะได้ไม่ต้องอยู่นะ เพราะว่ามันไม่มันไม่มีอะไรทำเลยนะ event เนี้ย ก็เดี๋ยวไปดูที่เด็คยืมเด็คแรกนะครับ เป็น labrynth นะ labrynth ครับ ก็เป็น labrynth ที่ใส่พวกของไร้สาระมาครับ และกับดักอ่ะก็จะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ มันจะมีการวนเล่นอยู่แค่ Welcome ครับ กับ Big Welcome เป็น key หลักนะ ใบอื่นโอกาสใช้น้อยมากๆ ยิ่งไอเนี่ยใบเนี้ย Fair Welcome เนี่ย ไม่แทบไม่มีโอกาสได้ใช้เลยครับ มีเลื่อนลมยังพอได้ใช้บ้าง แล้วก็เป็นใบยิงแล้วก็โม่ไอเนี่ยไว้ยิง field เขาได้บ้างนะ แล้วก็น้องแดงครับ น้องแดงนี่แทบไม่ใช้เลยครับ ถือเอาไว้ทิ้งเป็นคอร์สให้พวกเชิงเทียนกับเตาอบ ยังจะเก่งสักกว่าเลยนะ ก็เดี๋ยวดูเอฟเฟกต์การ์ดแต่ละใบครับ ใบแรกก็เป็น Absolute King Blackjack ครับ ไอ้นี่ก็ถ้าเกิดมันตกหลุม เปิดหัว deck สามใบแล้วก็เรียง เรียง เวลาเรียงครับต้องดูนะว่ามันจะให้เลือกหนึ่ง สอง สามใช่ไหมใบที่หนึ่งจะอยู่ข้างล่างนะ ใบที่สองอยู่ตรงกลาง ใบที่สามคืออยู่บนสุด เวลาเรียงต้องเรียงดีๆนะ เพราะว่าใน turn ฝั่งข้ามครับ มันจะสามารถรีมูฟมันทิ้ง เปิดหัว deck ถ้าใบนั้นเป็นกับดัก เอามาเซตได้เลย แล้วก็ใบที่เซตจะสามารถใช้ได้เลยนะ ก็เวลาเรียงต้องค่อยๆดูเรียงดีๆนะครับ ถ้าเกิดเรียงผิดจะลำบากนะ ถัดไปก็เป็นนาฬิกาครับ อันนี้เป็นตัวใหม่นะ เทคแรกบอกว่าทิ้งมันจากมือครับ turn นี้สามารถ activate กับดักปกติหนึ่งใบได้ในตอนที่เซตเลยคือโยนมันลงหลุมปุ๊บแล้วก็เซตกับดักแล้วก็เปิดใช้ได้เลย แต่ว่าได้แค่ใบเดียวนะ เทคที่สองบอกว่าถ้าเกิดมีการ์ดครับถูกส่งจากมือลงหลุม ในการ activate effect card หรือว่า effect ของพวก labyrinth ครับ เพราะว่าไอ้พวกเตาผิงพวกเนี้ยเวลาใช้ effect มันต้องทิ้งมือใช่ไหมล่ะ ถ้าเกิดมีการ์ดโดนทิ้งแล้วมันอยู่ในหลุมครับ สามารถเลือกได้ครับว่าจะเก็บมันขึ้นมือหรือสเปรย์มันลงบอร์ดได้ ก็ถ้าเกิดเก็บขึ้นมือก็เอาไว้โยนใหม่อะไรประมาณนี้ เป็นตัวที่ช่วยแบบทำให้บอร์ดเรามีแบบมีมือเรื่อยๆ และเป็นตัวเปิดที่ดีนะ ถ้าเกิดเนี้ยขึ้นมาครับอาจจะเล่น turn ศูนย์ได้เลยนะ ถัดมาก็เป็นเตาผิงครับ เตาผิงก็ speed สองครับ เอฟเฟกต์แรกของเตาผิงกับเชิงเทียนจะเหมือนกันนะ มันบอกว่า speed สองครับ สามารถส่งการ์ดใบนี้จากมือหรือบนสนามลงหลุม แล้วก็ทิ้งมือหนึ่งใบ เอาเวทกับดักที่ติดชื่อ labyrinth ครับ จาก มือหรือ deck เอามาเซตได้เลย แต่ว่ายังใช้ไม่ได้นะ แต่ถ้าเกิดมีนาฬิกาก็ทิ้งนาฬิกาก็ใช้ได้ใช้ได้เลย ถัดมาไปเทคที่สองครับ เทคที่สองบอกว่าถ้าเกิดมีมอนบนสนามครับ ฝั่งใครก็ได้นะ ออกจาก field ด้วยผลของกับดักปกติครับ ก็คือเป็น Big Welcome เป็น ดีตัวหรือว่าเป็นพวกเนี่ยครับ Mirror Force ก็ได้ ใบยิงก็ได้ Welcome ถ้ามี field อยู่ก็ได้เหมือนกัน จะสามารถ special มันจากหลุมได้ ก็คือทิ้งมันเมื่อกี้ครับ ทิ้งมันเพื่อเอาเวทกับดักมาแปะใช่ป่ะ ถ้าเกิดเราเปิดปุ๊บ เปิดดีตัวเงี้ย มอนเขาหายด้วยผลกับดักของเราอ่ะ สามารถ special มันขึ้นมือได้ ถัดมาเป็นเชิงเทียนครับ เชิงเทียนก็เทคแรกเหมือนเตาเมื่อกี้นะ ทิ้งมันคู่กับการ์ดหนึ่งใบ เอาเวทกับดัก labyrinth หนึ่งใบมาเซตได้ แต่เทคที่ต่างกันคือข้างล่างนะ มันบอกว่าถ้าเกิด มี monster ฝั่งข้ามครับ ออกจาก field ด้วยผลจากกับดักของเรา ของเราไหมอ่าใช่ของเรา สามารถเก็บมันขึ้นมือได้ครับ เตาผิง special ขึ้นบอร์ด แต่ว่า ไอเชิงเทียนเนี่ยจะเก็บขึ้นมือ ต่างกันแค่นี้ ถัดไปก็เป็นน้องแดงครับ น้องแดงนี่ไม่ค่อยได้ใช้นะ แต่ว่าถ้าบางโอกาสอาจจะต้องใช้ก็ได้ เพราะมันบอกว่า ถ้ามาอยู่สนามครับ กดเทค ส่งกับดักปกติหนึ่งใบ จากมือลงหลุม special มอนมานครับเลเวลสี่หรือต่ำกว่า โดยปกติจะเป็นน้องเขียวนะ เพราะน้องเขียวเอาไว้ search พวกเวทกับดักที่ถูกต้องที่เราต้องการจะใช้นะ เทคที่สองก็คือ ถ้าเกิดมี monster ตัวอื่นออกจาก field ด้วยกับดักปกติของเรา จะได้จั่วหนึ่งครับ จั่วหนึ่งปุ๊บ แล้วก็ได้เลือกเอฟเฟกว่าจะทำหรือเปล่า ก็คือ ถ้าเกิดจั่วเป็น มอนเนี่ย ก็เลือกได้ครับ ว่าจะ special มอนมาหนึ่งตัว หรือจะเซตไว้กับดักได้ ก็คือถ้าเกิด มันยืนบนสนามเงี้ยแล้ว มีดีดตัวดีดมอนเขาออกไป ก็จะได้กดเทคครับ กดเทคปุ๊บจั่วหนึ่งแล้วก็เลือกได้ครับว่าจะ special มือ ที่เป็นมารใช่ไหม อ๋อ special มารหนึ่งตัว หรือว่าจะเวทกับดักมาเซตได้ แต่ว่าใบที่เซตก็ยังใช้ไม่ได้นะ ต้องมีนาฬิกาด้วย แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับ นานๆจะใช้ทีหนึ่ง ถัดมาก็เป็นน้องเขียวครับ น้องเขียวบอกว่าถ้าเกิดการ์ดใบนี้ normal หรือ special special ก็คือมาจาก Welcome ก็ได้เหมือนกัน Welcome special search ถ้า normal หรือ special ครับ จะได้ search การ์ด labyrinth หนึ่งใบ ใครก็ได้ ยกเว้นตัวมันเอง เทคที่สองก็จะเหมือนน้องแดงครับ ถ้าเกิดมีมอนถ้าเกิดมี monster ตัวอื่น ออกจากสนามด้วยกับดักของเรา จะได้จั่วหนึ่งครับ แล้วก็เลือกได้ว่าจะ special มอนมานหรือว่าเซตเวทกับดัก แค่นั้นใช้เอฟเฟกได้ turn ละครั้ง ถัดไปก็เป็นแม่เก่าครับ แม่เก่าบอกว่าถ้ามันยืนอยู่ฝ่ายตรงข้ามจะไม่สามารถ activate effect มอน ในการ chain กับกับดักปกติของเราได้ ก็คือกับดักปกติจะห้าม chain นั่นแหละ ห้าม chain ด้วยเอฟเฟกมอนนะ แต่ว่า chain ด้วยกับดักได้ปกติ ถัดมาก็บอกว่าสามารถใช้เอฟเฟกข้างล่างเนี่ยครับได้แค่ one per turn อันแรกคือ สามารถชี้กับดัก ปกติหนึ่งใบในหลุมเอามาเซตได้ แต่ว่า ใบที่เอามาเซตอะครับ จะใช้ไม่ได้นะ ถ้าเราไม่มีมอนมาบนสนาม ก็คือถ้าเกิดบอร์ดเราโล่งหรือมอนเราตายเงี้ยกับดักที่ตัวแม่เก่าเอามาเซตเนี่ยจะใช้ไม่ได้นะ ถัดไปก็เอฟเฟกที่สองบอกว่าถ้าเกิดมี monster ออกจาก field ด้วยกับดักปกติครับ สามารถเลือกได้ครับว่าจะทำลายการ์ดบนสนามหนึ่งใบหรือการ์ดบนมือฝั่งข้าม วิธีเอาออกก็มันจะเล่น combo กับ Big Welcome ครับ Big Welcome ก็ special เสร็จปุ๊บได้ดีดใบนี้ใช่ปะล่ะ ก็ special มาหนึ่งตัวแล้วก็ดีดมารขึ้นมือ แม่เก่าก็ได้ยิงบอร์ดหรือว่ายิงมือ ถัดมาก็เป็นทีเด็ดครับตัวใหม่นะ แม่ใหม่ บอกว่าถ้าเกิดมันอยู่บนสนาม แล้วเรา control การ์ดเซตอะครับ ก็คือเป็นมอนเซตก็ได้หรือเป็นเวทกับดักที่เซตคว่ำอยู่ครับ ฝ่ายตรงข้ามจะไม่สามารถเล็งเป้าตัวนี้ด้วยเอฟเฟกต์การ์ด และก็จะไม่ถูกทำลายด้วยการ์ดเอฟเฟกต์ เทคถัดมาก็บอกว่าจะสามารถใช้เทคข้างล่างนี้ครับได้ once per turn มันบอกว่าถ้าเกิดมีการ์ด Labyrinth หรือเอฟเฟกต์การ์ด Labyrinth นะครับ หรือว่าการ์ดกับดักปกติสั่งใช้งานใน turn นี้ เราจะสามารถ special มาจากมือได้ ไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบใช้กับดักปุ๊บ แล้ว special ตรงนั้นเลยไม่ใช่นะ ก็คือใช้กับดักปุ๊บ เรารอ special เมื่อไหร่ก็ได้นะครับใน turn นี้เลย จะ special ตอน end phase เพื่อมาช่วยตีก็ได้ แต่ว่าเหมือนจะ special ตั้งกันนะ แล้วก็อีกเทคบอกว่าถ้าเกิดมีการใช้กับดักปกติครับ speed สองนะ กดใช้ปุ๊บ จะได้เอากับดักปกติมาเซตครับ แต่ว่าใบที่เอามาเซตอะต้องเป็นคนละชื่อกับใบที่ไอ้นี่นะ สมมติว่ามีแม่เก่าแม่ใหม่ยืนอยู่ แล้วเราเปิด Welcome ได้มอนตัวหนึ่ง แล้วก็เอฟเฟกของแม่ใหม่ครับ จะกดเทคนะ เอากับดักปกติใบอื่นครับ ที่ไม่ใช่ Welcome เอามาเซตได้ แต่ก็ยังใช้ไม่ได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดมีนาฬิกาหรือรอ turn หน้าก็ใช้ได้ปกติ ก็จะประมาณนี้ ถัดไปก็เป็น field ครับ field บอกว่าถ้าเกิดเราสั่งใช้ Welcome ครับ ก็คือใบนี้ Welcome Labyrinth ถ้ามี field อยู่แล้วเราเปิด Welcome ปุ๊บ Welcome จะได้เทคเพิ่ม ก็คือจะได้ยิงการ์ดฝั่งข้ามหนึ่งใบไม่เล็ง ก็คือถ้าเกิดมี field อยู่แล้วเปิดเป็น Welcome เนี่ย ก็ได้ยิงการ์ดใบหนึ่ง แล้วก็ถ้าเกิดมีแม่อยู่บนสนามอยู่แล้วแม่เก่าอ่ะ ก็แม่เก่าก็จะเห็นการ์ดออกจากสนามด้วยผลจากกับดัก ซึ่งก็คือ Welcome ที่ได้เทคมาจาก field แม่เก่าก็ได้ยิงเพิ่มอีกใบหนึ่งก็คือเป็นยิงสองใบนะ คุ้มๆ แล้วก็อีกเทคบอกว่าถ้าเกิดมี monster ออกจากสนามด้วยกับดักปกติ ในขณะที่การ์ดใบนี้อยู่ในหลุม สามารถเอามามาเซตได้ ก็คือเอามาเซตได้เรื่อยๆนั่นแหละ ถัดไปก็ใบนี้ Fair Welcome ครับ ไม่ค่อยเก่งนะ แต่ว่ารู้ไว้ก็ดี มาบอกว่าถ้าเกิด monster ประกาศโจมตี ในขณะที่เราควบคุมมอนมานอยู่ ชี้การ์ดหนึ่งใบบนสนาม negate การโจมตีของตัวนั้น และถ้าเกิดทำก็ทำลายด้วย ก็เป็นเหมือน Mirror Force แต่ว่าตายแค่ตัวเดียวอะไรประมาณนี้แหละ ก็ไว้เคลียร์มอนนะ เหมือนจะลืมอะไรบางอย่าง ดีดตัวครับ เปิดใช้ปุ๊บดีด monster หนึ่งตัวจาก field ขึ้นมือ ฝั่งเขาก็ได้ฝั่งเราก็ได้ ใบถัดมาก็เป็น Mirror ลมครับ Mirror ลมบอกว่าถ้าเกิด monster ประกาศโจมตี เอามอนที่ตั้งตีทุกตัว บนสนามเอากลับขึ้นมือ ก็เหมือน Mirror Force ครับ แต่ว่าไม่ทำลายแต่ว่าเอาขึ้นมืออ่ะถัดไปก็เป็น Arc Fiend Ghastly Gis ใบที่บอกว่า เปิดถ้าเกิดเรา control มอนมารอยู่ครับ เปิดใบนี้ชี้การ์ดหนึ่งใบบนสนามทำลายทิ้งทำลายเสร็จปุ๊บจะได้โม่มารหนึ่งตัว เป้าที่เราจะโม่ครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Absolute King ตัวนี้ โม่ปุ๊บ เอฟเฟกมันตกหลุม เปิดหัว deck สามใบ แล้วก็เรียง ถ้าเป็น turn ฝั่งข้ามก็รีมูฟมัน เอากับดักที่เรียงไว้หัว deck มาเซตได้เลย แล้วก็ใช้ได้เลย ประมาณนี้ ถัดไปก็เป็นใบใหม่ครับ Big Welcome เป็นใบที่ทำให้ deck นี้เป็น meta นะใบบอกว่าเปิดใช้ปุ๊บ special มอน Labyrinth หนึ่งตัว จากมือ deck หลุม special เสร็จปุ๊บ ดีด monster หนึ่งตัวที่เราควบคุมครับขึ้นมือ อันนี้จะมี combo กับแม่เก่านะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน แล้วก็อีกเทคนึงบอกว่าถ้าเกิดเรา control มอนเลเวลแปดครับ ก็คือเป็นแม่เก่ากับแม่ใหม่เวลแปดนะ สามารถรีมูฟมาอาสามารถ target การ์ดหนึ่งใบ เล็งเป้าการ์ดหนึ่งใบที่ฝั่งข้ามควบคุมอยู่ เอามันกลับดีดขึ้นมือได้ ก็เป็นเอฟเฟกที่ special แล้วก็ดีดดีนั่นแหละ แล้วเวลาดีดครับ ถ้าเกิดมีแม่เก่าอยู่บนสนามใช่ไหมแล้วเราเปิดเป็น Big Welcome special แม่ใหม่ออกมา แล้วก็ดีดครับ ใช้เอฟเฟกของ Welcome เนี่ย special แม่ใหม่แล้วก็ดีดแม่ใหม่ขึ้นมือ เอฟเฟกแม่เก่าก็จะติดครับ จะได้ยิงการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็แม่ใหม่ที่อยู่บนมือที่โดนดีดเมื่อตะกี้ครับ มันจะมีเทคที่ว่าถ้าเกิด turn นี้เราใช้กับดักจะสามารถ special ได้ก็คือได้มอนฟรีๆครับ ได้ยิงฟรีใบหนึ่งด้วย อ่าใช่ แต่ว่าเทคที่ดีดต้องรีมูฟนะ มีเทค special ใช่ special ดีด แล้วก็รีมูฟดีดได้ด้วยสองที แต่ว่าน่าจะใช้ได้แค่ turn ละอ่าอย่างละครั้งใน turn นั้น ก็คือถ้าเกิด special ปุ๊บจะรีมูฟดีดไม่ได้ ถ้าเกิดรีมูฟดีดปุ๊บก็จะ special ไม่ได้ประมาณนี้ ส่วน Extra Deck ก็ไม่สำคัญครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นอยู่แล้ว เต็มที่ก็จะมีแค่เนี่ยครับเซเบรัสถ้าลิงก์มาทิ้งมือหนึ่งใบ ยิงมอน special ที่อยู่ใน main monster zone Nightmare Phoenix ครับ ถ้าลิงก์มาทิ้งมือหนึ่งใบจิ้มหลังได้ แล้วก็เป็นม้า ถ้าเกิดลิงก์ออกมาทิ้งมือหนึ่งใบ เอาการ์ดหนึ่งใบของฝั่งข้ามบนสนาม ดีดกลับเข้า deck หลักๆก็จะประมาณนี้นะใบอื่นใช้ยากครับ ไม่ต้องสนใจมัน ก็จะประมาณนี้ครับผม ปัญหาของ event เนี่ยคือถ้าเกิดเริ่มหลังอะด้วยความที่ deck เราแบบกับดักไม่ได้แรงเหมือน deck ที่ทำมาเงี้ย ถ้าเริ่มหลังก็ถือแทบจะแพ้เลยนะ และ event เนี่ยครับเขาใส่ฮาร์ปี้กับไออีวิลลี่แมทเยอะมากๆ ก็คือ ถ้าเกิดโดนก็ก็คือแพ้เลยครับ เพราะว่าไม่มีของแก้ hand trap ก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี แต่ว่า hand trap ไม่มีอยู่แล้วแหละ เพราะว่ามันเป็น event ไอ้นี่นะ แต่ว่าถ้า deck จัดเองอาจจะได้ใส่ทานเซียนทานเซียนก็ช่วยได้นะ ในบางกรณี ก็จะประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวไปลองดู gameplay นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตาแรกนะครับของ deck Labrynth deck ยืมนะ ก็เริ่มก่อนนะครับ เพราะถ้าเกิดเริ่มหลังอ่ะโอกาสแพ้จะสูงมากๆนะ ด้วยความที่ deck ไม่มีอะไรเลยครับ และถ้าเกิดโดนตั้งบอร์ดก็สู้ไม่ได้เลยครับ เพราะ deck มันค่อนข้างช้านะ ถ้าไม่มีของครบๆอ่ะ อันนี้มือแรกครับ มีเป็นแบ็กแจ็คครับ มีแม่ใหม่นะ Mirror ลมครับ แล้วก็เป็นคู่ Welcome นะ คู่นี้ขึ้นมาก็ดีแล้วครับ เพราะว่าอันนี้จะเป็นคู่หลักที่เราจะเล่นนะ ก็เดี๋ยวเริ่มเลยครับ เซตสามครับทำอะไรไม่ได้นะ แล้วก็ผ่านเลย เข้า turn ครับอ่ะตอนนี้โดนไป Harpy ครับ Harpy ตรงนี้ปกติมันจะเสียหายหมดเลยนะ แต่ว่าเรายังพอมีท่าอยู่ครับ ถ้าเกิดเรามีเป็น Big Welcome กับ Welcome นะ ส่วน Mirror Force นี่ก็ช่างมันละ เพราะว่าช่วยไม่ได้ครับวิธี chain ก็คือต้อง chain เป็น Big Welcome ก่อนนะครับ เป็น chain หนึ่ง แล้วค่อย chain Welcome เป็น chain สองอ่ะ อันนี้ chain สองก็แต่ chain สาม Welcome เป็น chain สามครับ เพื่อที่จะให้มอนออกมาจาก Welcome ก่อนนะ ตอนนี้เรามีแม่ใหม่ครับ เราก็สเปรย์แม่ใหม่ไปได้เลย หรือว่าถ้าเกิดไม่มีแม่ใหม่ครับ เราก็ค่อยสเปรย์แม่ใหม่จากผลของ Big Welcome ก็ได้ คล้ายๆกัน ตอนนี้มีแม่แม่ใหม่ก็สเปรย์แม่ใหม่ไปก่อน สเปรย์ปุ๊บ เอฟเฟกของ Welcome ครับ สเปรย์แม่เก่า พอเสร็จแล้วก็ใช้ Big Welcome ครับ สเปรย์มอน Labyrinth หนึ่งตัว แล้วก็ดีดหนึ่งตัวขึ้นมือ ตรงนี้เรามีแม่ใหม่อยู่แล้วครับ ก็เลยสเปรย์เป็นนาฬิกานะ ไว้ใช้ตาหน้า แต่ถ้าเกิดกรณีที่เราไม่ได้มีแม่ใหม่บนมือครับ ตรงนี้จะสเปรย์แม่ใหม่นะ สเปรย์เสร็จปุ๊บก็เอฟเฟกของ Big Welcome ครับ ดีดมอนหนึ่งตัวขึ้นมือ ดีดเลย อ่ะเริ่มตัว Harpy ครับ เดี๋ยวค่อย chain ทีหลัง อ่ะพอเสร็จปุ๊บ เอฟเฟกของแม่เก่าครับ เมื่อตะกี้ไอนาฬิกา มี monster ออกจากบอร์ดด้วยผลของกับดัก ซึ่งก็คือ Big Welcome เอฟเฟกแม่จะติดครับ จะได้ทำลายการ์ดบนสนามหนึ่งใบหรือบนมือ ตรงนี้สนามไม่มีก็จะเป็นทำลายบนมือนะหนึ่งใบ อ่ะ combo หลักๆจะมีอยู่แค่นี้ครับ เพราะว่าถ้าเกิดตาหน้าอย่างเงี้ยเข้าตาเรา เราก็ใช้เอฟเฟกของแม่เก่าครับ เก็บ เก็บเป็น Big Welcome มา และพอเธอเขาปุ๊บเราก็เปิด Big Welcome ครับ เล่นเหมือนเดิม Big Welcome สเปรย์มอน ดีดมอน แม่ยิง เล่นอยู่แค่นี้ครับ combo ถ้ามีมือแค่นี้นะ ก็จะประมาณนี้ครับ ตาแรก เดี๋ยวเขาตีมาก็ มือเขาโดนยิงไปใบครับ โดนตัดของเล่นนะ ก็สู้ไม่ได้แล้วแหละ ตาแรกก็จะประมาณนี้ครับ สั้นๆหน่อยนะ เพราะว่าเป็นการ run combo ให้ดู แล้วก็วิธีการแบบทำให้เราโดน Harpy แล้วเราเจ็บน้อยที่สุดนะ ก็เดี๋ยวไปดูตาที่สองต่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตาที่สองนะครับสำหรับ deck Labyrinth นะ ตานี้มือเริ่มหลังนะครับ อย่างที่บอกครับ เริ่มหลังโอกาสที่จะแพ้เยอะมากๆนะ เพราะว่ามันต้องรอครับ มันไม่ได้กับดักใช่ป่ะล่ะ ต่อให้มีนาฬิกาครับ มันก็เร่งความเร็วได้แค่ขั้นเดียว มือแรกครับ มีเป็นนาฬิกานะ มีเชิงเทียน มีน้องเขียว แล้วก็เป็นใบยิงครับ แล้วก็ Big Welcome ก็เดี๋ยวเริ่มเลยครับ ฝั่งข้ามเลือกมาแล้วผ่านเลยนะ ค่อนข้างแปลกนะ อย่างน้อยถ้าเป็นแบบ labyrinth น่าต้องทำอะไรบ้าง แต่ว่าช่างเขาครับไม่เกี่ยวกับเรา End phase ครับ เพื่อที่เราจะตั้งบอร์ดนะ เราก็ใช้ phase ของเชิงเทียนเลยครับ ไม่ต้องงกนะ เชิงเทียนครับ ทิ้งมันคู่กับใบยิงเลย เพราะใบยิงมันไม่ต้องใช้ เดี๋ยวเราใช้เป็น Welcome ดีกว่า เอา Welcome มาแปะไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่เดี๋ยวตาหน้าเข้า turn เรา เพราะที่ end phase ใช่ปะล่ะ เข้า turn เราเราจะได้เปิด Welcome ได้ เข้า turn ครับจั่ว จั่วแม่ใหม่นะ ก็ถือว่าพอใช้ได้ ตอนนี้เปิดเป็น Welcome เลยครับ สเปรย์แม่เก่ามานะ เพราะเดี๋ยวเราจะใช้ท่าระเบิดมือเมื่อตะกี้ ก็เซตเป็น Big Welcome ครับ แล้วใช้เฟกนาฬิกาเลย ทิ้งมันลงหลุม จะใช้กับดักได้ที่เซตได้ใช้ได้เลย ทิ้งปุ๊บ ก็เปิดเป็น Big Welcome ครับ สเปรย์เป็น อ่า แม่ใหม่ แล้วก็ดีแม่ใหม่ขึ้นมือครับ เอฟเฟกแม่เก่า เห็นการ์ดออกจากสนามนะ ด้วยผลกับดักได้ยิงมือหนึ่งใบ แล้วก็เอฟเฟกของแม่ใหม่ครับ มีการ์ดการใช้เอฟเฟกของกับดัก หรือว่า labyrinth สเปรย์ได้ สเปรย์ครับ แล้วก็มือมือหนึ่งใบ ตัวที่โดนเป็น Lightning Storm นะก็ค่อนข้างดีนะ เพราะถ้าเกิดโดนผ่ามาเงี้ยเราก็ไม่มีของสู้ละ แล้วก็เอฟเฟกของแม่เก่าครับ เอากับดักมาเซตได้ ก็เป็น Big Welcome ครับ เพื่อที่จะเล่นเหมือนเดิมนะ พอเธอเขาปุ๊บก็เปิดสเปรย์มอนดีดแล้วก็ยิงมือ เป็นการตัดมือนะ ลงน้องเขียวครับ search ตรงนี้ถ้าเกิด search field มามันจะใช้อะไรไม่ได้นะ เรา search เป็น Welcome ไปที่สองออกมาช่วยเล่นดีกว่า เราก็ลุมตีเลย ตีเสร็จก็ผ่านเลยครับ ทำอะไรไม่ได้นะ เพราะว่าของมัน deck มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ของครบก็จริงนะครับ แต่ว่าจัดมันไม่ค่อยดี นะครับโดนฮาปี้ละ ฮาปี้เยอะมากๆนะ event เนี้ยฮาปี้กับ event rematch อะโดนฮาปี้ยังพอทำอะไรได้บ้างครับ ถ้าโดน event rematch เนี่ย ก็คือแทบแพ้เลยแพ้เลย อ่ะเหมือนเดิมครับ ฮาปี้ครับ chain หนึ่งเป็น Welcome เป็น Big Welcome แล้วก็ chain ถัดมาเป็น Welcome ตอนนี้ Welcome ครับ สเปรย์เป็นเขียวนะ เพราะเดี๋ยวเขียวจะได้ search ต่อ แล้ว Big Welcome ค่อยเล่น สเปรย์เป็นเชิงเทียนครับ แล้วก็ดีด ดีดแล้วก็ดีดเขียวครับ เพื่อที่เดี๋ยวเขียวเอาไว้ลง search ตาหน้าเล่นต่อ เดี๋ยวฮาปี้ครับ แล้วก็เอฟเฟกของแม่ครับ เห็น monster โดนดีดเมื่อตะกี้ครับ ออกจากสนามได้ยิงมือหนึ่งใบ แล้วก็เอฟเฟกของ Welcome ด้วยครับ ถ้ามันอยู่ในหลุมและมีการใช้กับดักเอามาเซตได้ เอาไว้ใช้ใหม่ตาหน้า แล้วก็เอฟเฟกของเชิงเทียนครับ ถ้าเกิดมีมอนออกจากสนามก็คือตัวเขียวเมื่อตะกี้ เก็บขึ้นมือได้ แล้วก็น้องเขียวเมื่อตะกี้ครับ ที่เพิ่งลงไปก็ search หนึ่ง สี่ chain ครับ เขียว search ครับ search ไปใครก็ได้นะ แต่จริงๆน่าจะ search เป็นนาฬิกามากกว่า เพราะแดงก็ไม่มีประโยชน์ Welcome ครับเอามาเซต แล้วก็แม่ครับ ยิงมือ ตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างสวยนะ เราได้ยิงมือเขาต้องสองสามใบ ยิงไม่โดนของนะ เป็น field ครับ เป็น Dark World นะ ปัก field ครับ แล้วก็เป็นใบจั่วด้วย คือสวยมากๆ ยิงทั้งสองใบไม่ไม่โดนของเลย เอฟเฟกประตูครับ รีมูฟมาหนึ่งตัว แล้วก็ทิ้งมือหนึ่งใบจั่วหนึ่ง ที่เป็น snow ครับ อย่างที่บอกครับแย่มากๆนะ ได้ดิสมือสองใบไม่โดนของเล่น มือสามใบที่เขาเหลือครับ คือของเล่นหมดเลย snow ครับ ตกหลุมจะได้ search ใช่ไหมอ่า ได้ search Dark World หนึ่งใบขึ้นมือ แล้วก็ใบจั่วครับ ใบจั่วนี่คือยังไง ถ้าเกิดมีมอนตกหลุมจะได้จั่วมั้ง ทิ้งหนึ่งจั่วสอง เบอร์เพิ่มรัวๆครับ ทิ้งหนึ่งจั่วสอง แล้วก็ snow search ครับ search เป็นกาฟานะ เอาไปเล่นต่อ โหจั่วขี้โม้มากนะ จั่วเป็นไอตัวใหม่ด้วย ตัวที่ รีบูฟ search field ครับ เล่นต่อได้ยาวๆเลยนะ แล้วก็เอฟเฟกทิ้งมือ เพิ่มพลังมั้ง ทิ้งเป็น snow ครับ ก็ search ต่อ ก็คือเมื่อกี้เขาจั่วได้คู่นี้ได้นี่ กับ snow เงี้ย โอ้โห ขี้โม้สุดๆนะ snow search เป็นใบฟิวชั่นครับ ใช้ปุ๊บก็สั่งฟิวชั่นเป็นกาฟาได้ ตรงนี้เราชิงใช้ก่อนนะ ใช้เป็นเชิงเทียนครับ ทิ้งแดงที่ search มาเป็นกระสุนเมื่อกี้นะ เอาเป็น Big Welcome มาเซตครับ ไว้เล่นตาหน้า แล้วก็เอฟเฟกต์นาฬิกาครับ ถ้าเกิดมีการ์ดจากมือตกหลุมโดยเอฟเฟกต์ของ Labyrinth เลือกได้ว่าจะ special หรือจะเก็บขึ้นมือ เราเลือกที่จะเก็บขึ้นมือนะครับ เพื่อที่เราจะโยนมันปุ๊บ แล้วก็สั่งใช้กับดัก เอาแต่คนที่ใช้หมดแล้ว ไว้ใช้ตาหน้า สั่งฟิวชั่นครับ เอาเป็นกาฟานะ แล้วก็เฟกกาฟาครับ ตกหลุมจะได้ยิงการ์ดหนึ่งใบ เขายิงเป็นแม่เก่านะ แต่ว่าไม่สำคัญครับ เพราะว่าไออันไหนนะ Big Welcome เนี่ยครับ จะ special จากมือ deck หลุมนะ ก็คือใช้ Big Welcome ชุบแม่เก่าได้ แล้วก็ดีดยิงเหมือนเดิม อันนี้เอฟเฟกของใคร ไอตัวนี้ ตัวใหม่ตัวโล่ น่าจะมีเทค special ใช่ไหม สเปรย์ขึ้นมาครับ หาโดนยิง แล้วก็เฟกกาฟาในหลุมครับ ดีด Dark World หนึ่งใบขึ้นมือ สเปรย์มันได้ อันนี้ก็โดนโดนตีหมดบอร์ดนะ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวไว้เล่นต่อตาหน้าอ่ะทีนี้กาฟาครับจะยุ่งยากนิดนึงเพราะว่ามันมีเทค ถ้าเกิด ฝั่งเราครับใช้เอฟเฟกต์มอนเวทมนต์หรือกับดักอ่ะเขาจะเปลี่ยนเทคของมอนตัวนั้นครับเป็นดิสมือเขาหนึ่งใบ แต่ด้วยความที่มือเขาอะครับเป็นไอมอนนี่ตัวโล่ตัวใหม่ ที่ไม่มีเทคครับปกติตัว Dark World จะมีเทคที่ว่าถ้าเกิดโดนดิสมือแล้วจะได้ได้นู่นได้นี่ใช่ปะล่ะไอ้นี่ไม่มีเทคอย่างนั้นครับถ้าโดนทิ้งก็คือโดนทิ้งฟรีๆไปเลย ก็ถือเป็นข้อดีของเรา ตอนนี้ end phase ครับ เอฟเฟกของแม่เลยจะสเปรย์นะเพราะว่าเรามีการใช้เอฟเฟกของมอน labrynth ใช่ปะล่ะสเปรย์ ตรงนี้เขาไม่ negate นะครับอย่างที่บอกเมื่อกี้ negate ไปก็โดนทิ้งมือเปล่าๆครับ เข้า turn เลย จัวครับจัวใบยิง ใบยิงก็ดูไม่ช่วยอะไรนะ ตรงนี้แม่ใหม่ครับ สามพันสามร้อย นะ ตีแรงกว่ากาฟาเพราะได้จาก field ด้วย field บอกว่าบวกมารสามร้อย เอฟเฟกของ Big Welcome ครับ รีมูฟแล้วดีดเลยนะ ก็ดีดกาฟาตัวใหม่ครับกับอิตาลิกไปเลย แล้วก็ลงเขียวครับเขียว search search field ปาก field ครับแล้วทีนี้เวลาเราเปิด Welcome เราจะได้ยิงการ์ดด้วย Welcome เลยครับ เรียบร้อย ตาที่สองก็จะประมาณนี้ครับถ้าเกิดไม่ได้เจอคนที่แบบเวอร์มากๆเงี้ยอย่างพวก deck ทำเองที่แบบเข้มๆเงี้ย ก็จะพอสู้ได้นะถูๆไถๆแต่ถ้าเกิดเริ่มหลังครับอย่างที่บอกครับเริ่มหลังแล้วเจอ labrynth ที่เขาทำ deck มาเงี้ย สู้ไม่ได้นะครับยอมไปเลยเสียเวลา ก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดูตาที่สามนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตาที่สามนะครับของ deck ยืม labrynth นะครับตอนนี้เริ่มก่อนบ้างครับมือก็ ไม่ค่อยดีนะมีเชิงเทียนมีดีดตัว มี Fair Welcome ใบยิงแล้วก็เป็น Big Welcome ครับ ก็ถือพอได้นะเพราะว่าเรามีเป็นเชิงเทียนใช่ทิ้งเชิงเทียนคู่กับแฟร์ไอ Fair Welcome ก็ได้เอา Welcome ปกติมาเซตเราก็จะครบคู่เป็น Welcome กับ Big Welcome เอาไว้เล่นได้ ก็เดี๋ยวเริ่มเลยครับ ตรงนี้โดนเป็นนาฬิกานะครับค่อนข้างอันตรายนะเพราะว่าเป็น labrynth เหมือนกันถ้าเขาเขาเป็นเด็กเขาที่ทำมาเองอะ ความแรงจะต่างกันมากเลยนะความหลากหลายเขากับดักที่ใส่มาอะไรเงี้ย มีเอฟเฟกต์ไทยครับก็เป็น ตัวแม่ครับสเปรย์ได้ ตรงนี้จะยุ่งยากนิดหน่อยนะเพราะว่าถ้าเกิดเรา ถ้าเราใช้กับดักครับ เนี่ยถ้าเกิดมีกับดักปกติสั่งใช้เนี่ยก็คือถ้าเกิดเราใช้กับดักเขาก็จะได้เอากับดักมาเซต แล้วด้วยความที่เขาทิ้งนาฬิกาไปแล้วครับไอใบที่เซตที่เขาเอามาเซตอะจะเปิดใช้ได้ทันทีนะ นะครับเอาเป็น Welcome ตรงนี้มี เตาผิงด้วยทิ้งมันคู่มือหนึ่งใบเอาไว้กับดักมาเซตได้ ในตรงนี้ครับเริ่มก่อนแท้ๆนะแต่ว่าฝ่ายตรงข้ามเร็วกว่าซะอย่างนั้นนะไม่น่าเชื่อเลย เอฟเฟกต์ของนาฬิกาครับมีการ์ดตกหลุมนะเอาขึ้นมือได้อ่าสั่งสเปรย์นะไม่เอาขึ้นมือ แล้วเขาใช้เป็น Big Welcome เลยครับ สเปรย์เป็นแม่ใหม่นะ ตรงนี้ฝ่ายตรงข้ามน่าจะยังไม่ได้รู้วิธีเล่นครับ เพราะว่าถ้าเกิดเอาเป็นแม่เก่ามาเงี้ย และเอฟเฟกของ Big Welcome ดีใครก็ได้หนึ่งใบขึ้นมือ แม่เก่าจะได้ยิงมือหรือบอร์ดหนึ่งใบนะ ตอนนี้ก็เป็นเรื่องของเขาครับ ไม่เกี่ยวกับเรา ไม่เจ็บเท่าไหร่ ก็ถือว่าดี เซตหมดเลยครับ ก็ผ่านเลย ตอนนี้เขาใช้เป็น เอฟเฟกต์ Big Welcome ครับ ถ้า control มาจะได้ดีดการ์ดฝั่งข้ามหนึ่งใบขึ้นมือ เขาดีดโดนไป Welcome ของเรานะครับ ก็อาจจะซวย เพราะเรา chain หนีได้ ใช้เป็น Welcome ครับ แล้วก็เอฟเฟกของแม่ใหม่นะ มีกับดักสั่งใช้งาน เอากับดักมาเซตได้ แล้วเขามีนาฬิกาที่เก็บไปขึ้นมือเมื่อกี้ด้วยนะ ทำให้ใบเซตอะจะเอามาใช้ได้เลย แล้วก็ chain ต่อด้วยเอฟเฟกของเตาผิงครับ ทีบิวมัน ทิ้งมือหนึ่งใบ เอามาเซตได้อีก มีเป็นแม่ใหม่อีกตัวนะ ตัวนี้บอร์ดใหญ่มาก สู้ยากสุดๆไปเลย เตาผิงเข้ามาเซต แล้วพอมีการเซตอะครับ เราจะเล็งเป้า ไอ้แม่ใหม่สามตัวเนี่ย ก็จะการเล็งการทำลายนะ ทำให้เคลียร์ยาก ถ้าจะเคลียร์เราต้องใช้ใบยิงครับ ยิงแถวหลังไปก่อน พวกนี้จะได้โดนยิงตายได้ง่ายๆ เซตสองใบนะครับ เป็น Welcome กับ Transient นะ แต่ว่าสองใบนี้ยังใช้ไม่ได้นะ เพราะว่านาฬิกาเขาทิ้งลงไปแล้ว ยังไงตอนนี้เราก็น่าจะปลอดภัย Welcome ครับ สเปรย์เป็นแม่ออกมา ไม่หนึ่งฝั่งข้ามครับ เขาทำอะไร ลิงก์ครับ ลิงก์ออกเป็นตัวลิงก์ตัวนี้ ไม่แน่ใจว่ามีให้หรือเปล่านะ หน้าไม่คุ้นเลย อาจจะเป็นที่ deck ที่ทำมาเองนะ ตัวนี้ออกมาก็ถือว่าโอเคเลยครับ เพราะว่าเอฟเฟกต์มันเป็น speed หนึ่งนะ ลงปุ๊บเราก็ดีดตัวครับ ดีดทิ้งไปเลย ดีดเลย อ่ะเขาก็เสียมอนฟรีไปสองตัวครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ของเชิงเทียนครับ chain นะ จะเอาขึ้นมือ แล้วก็เอฟเฟกต์แม่จะได้ยิงหนึ่งใบ แล้วก็ chain ต่อครับ เป็นใบยิงอีกใบหนึ่ง เพื่อที่จะเคลียร์บอร์ดนะ ยิงครับ ยิงเสร็จแล้วก็โม่ โม่เป็น King Black Jack ครับ เรียงหัว deck สามใบ ตอนนี้เอฟเฟกต์แม่ก็ยิง เอฟเฟกต์เชิงเทียนครับ เก็บขึ้นมือ แล้วก็เอฟเฟกต์แบ็กแจ็คครับ ตกหลุมได้เรียงหัว deck สามใบ ตรงนี้ตอนที่เรียงครับ เรียงจะเจอเป็นไอ Farewell นะ ทำให้ช่วยได้แล้วก็เรียงไว้ เอาไว้หัวหัว deck เลย แล้วก็อันนี้เป็น turn ฝั่งข้ามครับ จะมีเทคหนึ่งรีมูฟมันเปิดหัว deck เป็นกับดักเอามาเซตได้ มีเป็น Farewell นะ Farewell อะไรก็ไม่รู้แล้วก็มีเลือดลม เราก็เรียงเลือดลมไว้ อ่ะเรียบร้อยครับ เพราะว่าเขาจะตีมาเงี้ย ก็ตีใส่แม่เราก็โดนมีเลือดลมนะ เพราะว่ามีเลือดลมมาจากไอคิงแบ็กแจ็คเปิดใช้ได้เลย ทำให้มอนเขาก็จะหมดบอร์ดละ หลังก็โดนยิงหมด อันนี้ก็จะเป็น เด็คยืม labrynth ครับ ค่อนข้างยากลำบากพอสมควรนะ ถ้าเกิดจะเล่นก็ต้องอดทนนิดนึงแหละ เพราะว่าเด็คมันความรุนแรงของกับดักครับ กับความหลากหลายอ่ะ มันสู้เด็คที่จัดมาเองไม่ได้เลยครับ แล้วมีของที่แบบใส่มาสิ้นเปลืองที่ด้วยเยอะมากๆเลยนะ ก็สำหรับเด็คยืมก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวรอดูเด็คถัดไปในวันพรุ่งนี้วันมะรืนนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ